ขณะนี้กำลังโรยตัวลงมานะครับ มาแล้วหนึ่งท่าน โอ้โห ดูว่าใครโรย มุงมาคนแรก
มันต้องจับตรงนี้ไงจะไปจับตรงนี้
พี่นาลงมาคนแรกเลยนะครับ ตอนนี้ ต่อไปแล้วมาดูว่าใครจะลงต่อ คนต่อไปนะครับเดี๋ยวดูนะครับกำลังลงมาแล้ว เฮ้ เฮียชัยเฮียชัยเฮียชัยลงมาแล้ว
ไม่เคยเราจับแล้วกลัวหลุดไงจริงๆ
เฮียชัย โอเคเย้
ไอ้ปล่อยมือก็ได้ไม่เป็นไร
เอาเซนะครับเคนะครับตอนนี้มีอาการเซถึงท่านแล้วนะครับ
ไอ้ปล่อยมือก็ได้ ไปจับมันแล้วไปเก่งไง ไปเก่งมือแดงเลย เออ ไม่ต้องจับแน่นก็ได้
มาอีกคนแล้วนะครับ
ปล่อยมือก็ได้
เสื้อแดง
ปล่อยมือก็ได้ไม่ตก
เสื้อแดงลงมาแล้วครับ
เมื่อกี้เรา
ดูว่าใครนะครับ คนต่อไป
ตะกี้เราไม่รู้เราไปเก่งมันไง
ลงมาอีกคนหนึ่งแล้ว
ไม่ลงมาไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรไม่คือเราไปเก่งมันไง มันโอ้ดูแดงเลยไปเก่งมัน
ไม่คือว่าไอ้ข้างบนอ่ะเขาดึงเราอยู่ไม่ให้เราลงเร็ว
ไม่รู้แล้วแต่เราก็กลัวมัน
สบายมาก
ปล่อยมือก็ได้
ปล่อยมือก็ได้
มันไม่ตก
ไอ้จิ๊บจิ๊บ
ใครวะ
ไอ้หมิงเหรอ
ไอ้หนิงอ่ะ หนิงไม่ตก
หมิง
ไม่ตก
อันนั้นน้องหมิงน้องหมิง
กระโดดแล้ว
จะดูว่าจะออดิชั่นผ่านไหม
ไม่ตก ลงไปเลยปล่อยเฉยๆ
เอาหมิงหมิงหมิงมาแล้วครับหมิง
เก่ง
ดูว่าจะผ่านด่านนี้ไหม
ไอ้ปล่อยมือก็ได้
ปล่อยมือปล่อยมือหมิงปล่อยมือดิ
ไปจับไปเก่งมันเลยจับเก่ง
เอ้ ออดิชั่นผ่านหรือเปล่าก็เดี๋ยวจะรู้เอง <laughs> โดนแล้ว
โดนแกล้งเลย
หมิงบอกรอบนี้ยอมเว้ยเดี๋ยวออดิชั่นไม่ผ่าน
สนุกไหม
เดี๋ยวไปฟ้องแม่ เอามาลำบาก
ไอ้ เดี๋ยวบอกเอาอีกเอาอีก
<laughs>
ไอ้พวงปล่อยมือก็ได้ไม่ตก
ปล่อยได้สองมือ
โอ๊ยนอนมาเลย
เอาต่อไปนะครับ
นอนเลย
ใครต่อไป
ไม่เราไปเก่งมันเลยเจ็บมือไง
ดู
ฉันไปเก่งมัน
ไปบิดแน่นไป
จริงๆปล่อยมือก็ไม่ตกนะ
แม่เลย
ยาย เก่งเว้ยเก่งเว้ย เหลือใคร ปิงกับใครกับ
ไหน
ตัว
น้อยตัวใหญ่หน่อยเฮ้ยฝนตกใหญ่แล้วเว้ย
อินไนต้องเอาแบบพิเศษพิเศษหน่อย นานๆหน่อยค้างไว้ นานๆหน่อย
หนึ่ง
ใคร
สอง
เจ๊ไหน
นั่นใครนะ
เจ๊ไหน
สามไหน
เจ๊ไหนจับแน่นไม่ตก
ไม่ต้องจับก็ได้จับเบาๆ
ไม่ต้องจับก็ได้ไม่ตก
คนนี้ต้องนานๆหน่อย เอาอยู่ตรงกลางนานๆนะ
ตีมาลงเลย
ไอ้
ลง
นี่
นั่งต้องนั่งนะต้องนั่ง
มาแล้วครับเจนายมาแล้วโอ้โหเยี่
เยอะเยอะเยอะ
โอ้โห
โอ้ยสุดยอดเลย
โอ้ยจริงๆมันไม่มีอะไรนะ
สุดยอด
เฮ้ยเชือกไม่ถึงว่ะ
<laughs> เชือกไม่ถึงเอาปีนลงมาแล้ว
ไอ้ค้างไว้นานๆ
ค้างไว้นานๆหน่อย
มีแกว่งด้วย มีแกว่งด้วย
เจ้า
กลัวเปล่า
เล็ก
น่ากลัวอ่ะ
น่ากลัวน่ากลัวแค่ตอนลง
บ้านไม่เจอแล้ว
ใช่ไหมมีเสียวไงเสียวแวบ
มันกลัวผมหลับตาปีเลย
ไม่ตอนแรกพี่ว่าจะลงยังไงวะไม่กลัวเลย จะลงอ๋อจริงๆลงมาเขาให้เราจับเพราะกลัวเราไปชน
มาแล
เราเลยไป้เบรก
ว
เธอลงมาแล้วเขาก็มีดึง
เอาละครับดูน้องปิงมาแล้วครับน้องปิง
วิ่งมันเคยโดด
น้องปิงเบามากเลย เจ้าหน้าที่บอกเบามากเลยเอ๊มาแล้ว
มาแล้วเว้
ว่ายน้ำหมุนขา
ย หมุนแขนแล้ว
เอ๊
ตาย ตลก
เป็นไงความรู้สึกเธอ ดีไหม
ดีครับ
หาแม่เลย คิดถึงแม่เลย แม่เขาพาหนูมาเล่นอะไรก็ไม่รู้
เด็กเด็กมันกล้ามากกว่า
เออ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จริงมันเคยเรียน
เหมือนน้องเอิญอ่ะ
นารีอะไรเขาก็มีเนี่ยห้อยแบบว่า เขาก็ตัวหอคอยเนี่ย
ไอ้ของคุณไม่มีเหรอมีเปล่า
ไม่มี
เรียนลูกเสือเรียนอะไรเขาเรียนเนตรนารี ไอ้ก็เรียนเนตรนารีอ่ะเขาไม่เรียนลูกเสือ
แย่เลยเอาป้ามากระเป๋ามา กระเป๋ามา